สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android PC iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รัน 2 จอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ MVIP นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำโหมดวิ่งปราบบอสนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ อาจจะมีข้อมูลตกหล่นหรือตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเสริมข้อมูลได้เลยนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ ในโหมดนี้ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคุกกี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ คุกกี้เนี่ยก็จะมีตัวที่มี skill นะครับ เราเลือกตัวไหนไป skill ตัวนั้นจะติดตัวนะครับ slot skill เนี่ยจะมี 2 ช่องนะครับ เราเลือกตัวไหน skill ตัวนั้นจะติดตัวไปนะครับ สมมุติผมเลือกบีทรูทนะครับ skill ยิงของบีทรูทเนี่ยก็จะมา1สล็อตแล้วก็จะว่างอีก1สล็อตนะครับ ประมาณนี้นะคุกกี้นะครับ ต่อไปสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมแนะนำให้เลือกตัวที่เพิ่มเลือดนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนไปเจอบอสเนี่ยมันสามารถใช้ skill ได้นั่นเองเราจะได้เป็นการเพิ่มเลือดไปด้วยนะครับหลักๆก็มี 4 ตัวนะ เครื่องประดับเจ้าหญิงนะครับ ทุก 19.5 วินะ ฟื้นพลังนะครับ 10 หน่วยนะครับน้ำยาฟื้นพลังนะ ตัวที่2นะครับถังไม้โอ๊กนะ ทุก 30 วิ นะครับ เพิ่มพลัง 15 หน่วยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ที่ตัวที่ 3 หิ่งห้อยนะครับ ทุก 28 วิฟื้นพลัง 10 หน่วย แล้วก็ให้ความเร็วอีกนะครับให้ลูกไฟด้วยนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายไม่จำเป็นอย่าเลือกนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มี 1 2 3 ก็เลือกได้นะ ตัวสัตว์เลี้ยงของสตรอเบอรี่นะครับ 37.5 นานมากนะ ฟื้นพลัง 10 หน่วยนะครับ เพื่อนๆมีตัวไหนสะดวกตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เราไปกันต่อที่สมบัตินะครับ สมบัติใส่อะไรก็ได้เหมือนที่ผมบอกนะว่าคุกกี้สัตว์เลี้ยงแล้วก็สมบัติเนี่ยก่อนไปเจอบอสมันยังทำงานนะครับ แต่พอเจอบอสเนี่ยทุกอย่างจะไม่สามารถใช้ skill หรือทำงานแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใส่อะไรที่เรามีไปได้เลยนะครับไม่ได้ซีเรียสนะในส่วนของสมบัตินะครับ ส่วนต่อไป สกิลในโหมดปราบบอสนะครับ ก็จะเป็นสกิลแยกแบ่งเป็น 3 สีนะครับ สีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ แต่ละสีให้คิดว่ามันเป็นธาตุละกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับและสกิลเนี่ยจะแบ่งเป็นโจมตีกับสนับสนุนนะครับ ประมาณนี้นะ สกิลจะแบ่งเป็นสีมี 2 แบบนะครับ โจมตีกับสนับสนุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีฟ้ากันก่อนเลยนะครับ สีฟ้าเนี่ย สกิลโจมตีที่ผมแนะนำนะครับ ที่ผมเห็นอันดับ top เขาใช้กันบ่อยๆนะ ก็คือของน้ำตาลหิมะนะครับ คืออันนี้เลยนะครับ นะ เวลาอัพสกิลนะครับ ถ้าใครผลึกลุงผลึกทองอะไรไม่เยอะ ผมแนะนำว่าให้อัพไว้ที่ 7 ก่อนนะครับ อัพไว้ที่ 7 ก่อนนะ เพื่อเอาไปใส่สล็อตตัวอื่นได้นะครับ ถ้าเรามีแล้วเราก็ค่อยมาอัพเพิ่มนะครับ แต่แนะนำว่าถ้าใครยังไม่ทำตัว legend เนี่ยไปทำตัว legend ก่อนนะครับ อัพไว้ที่ 7 ก่อนก็ได้นะครับตัวแรกก็คือน้อง น้ำตาลหิมะนะครับสำหรับสกิลโจมตีสายสีฟ้านะครับ เราจะอัพตัวอื่นก็ได้นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ตามความชอบเราได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมเฉยๆเท่านั้นนะ มาต่อที่สีเหลืองสำหรับสกิลโจมตีนะครับ ยอดนิยมสุดก็สละเลยนะ ทุกคนใช้ทุกคนรู้นะครับ สละเนี่ยโห เก่งมาตั้งแต่แบบเก่าแล้วนะ หมดป่าบอแบบเก่าๆนะครับเขาก็เก่ง ปัจจุบันเขาก็ยังเก่งอยู่นะ อัพมาเลยไม่ผิดหวังนะครับ นี่มันใช้ผลึกลุงเยอะมากนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะ ใครยังไม่อัพตัว legend เก็บไว้อัพตัว legend ก่อนนะครับ โหมดนี้แบบอัพไว้ที่ 7 แล้วค่อยทยอยมา 10 ก็ได้นะ ค้างไว้ที่ 10 นะครับ ต่อไปสีแดงนะครับ สกิลโจมตีสีแดงเนี่ย ผมก็จะแนะนำเป็นตัวบีทรูทนะครับ เพราะเขาติดคีด้วยนะครับ ในดอกสุดท้ายนะ นี่เลยบีทรูทนะครับ สีแดง และ สีแดงอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือโสมนะครับ ผมเห็นคนก็ใช้พอสมควรอยู่นะครับ สีแดงเนี่ยจะมี2ตัวเนาะบีทรูทกับโสมประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลโจมตีนะคร่าวๆแต่เหมือนที่ผมบอกอัพอย่างอื่นก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ เราไปกันต่อที่สกิล support หรือสกิลสนับสนุนนั่นเองนะครับ สีฟ้าเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าเล่นเป็นทีมผมแนะนำกัปตันไอนะครับ เขาเนี่ยทำ damage ก็ได้ เพิ่ม buff โจมตีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นโซโล่ผมไม่แนะนำกัปตันไอนะครับ นะครับ ผมแนะนำอัพอย่างอื่นดีกว่าเนาะ นะครับ แต่ถ้าใครมีปาร์ตี้ประจำอะไรอย่างงี้นะครับ อัพกัปตันไอไว้ก็ไม่เสียหายเนาะนะครับสีฟ้าสกิล support ที่ผมแนะนำมีอันเดียวนะครับ ต่อไปสีเหลืองเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยสีแห่ง support นะ ใครเล่นโซโล่สามารถอัพนางฟ้าได้นะครับ skill ระดับ rare เนี่ยเขาจะตันที่เลเวล 11 นะครับ นะ นางฟ้าก็จะ heal นะครับ เป็นสาย heal นะครับโซโล่ปาร์ตี้ได้หมดเลยนะ เอาไปเล่นได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนางฟ้าเชียร์ลีดเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใครไม่อยากอัพนางฟ้าเชียร์ลีดเดอร์ได้เหมือนกัน แต่ว่าปลายทางเนี่ยไม่เหมือนกันนะเชียร์ลีดเดอร์ปลายทางเขาเนี่ยจะเพิ่ม buff พลังโจมตีด้วยนะครับ ถ้าอัพเต็มนะที่เลเวล 11 นะครับ นางฟ้าเนี่ยเขาจะยกเลิกสถานะนั่นเองนะครับ แต่ที่เลเวลอื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับนะ ต่อไป support สีแดงนะครับ คนนิยมใช้ทับทิมเหมือนกันนะนี่ครับ ทับทิม ถ้าเล่นเป็นปาร์ตี้ทับทิมโอเคเลยนะครับนะ อัพไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ แต่สายโซโล่ก็เหมือนที่ผมบอกนะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ สายโซโล่เนี่ยจะแนะนำเป็นแบบเพิ่มเลือดซะมากกว่านะครับ สุดท้ายสีแดงยอดนิยมนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าหญิงนะ สร้างเกาะนะครับเกาะเนี่ยจะช่วยกันชนได้1รอบนั่นเองนะครับ ถ้าเล่นเป็นปาร์ตี้เนี่ยแนะนำอย่างสูงนะ แต่ถ้าเล่นโซโล่ก็ เก็บไว้ท้ายๆดีกว่านะ ผมว่านะครับ ส่วน skill ยอดฮิตของสีแดง ไม่ว่าจะเล่นโซโล่ปาร์ตี้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ นี่เลยแปรธาตุนะเขาจะสุ่มขวดนะครับ สีเขียวได้เลือดสีม่วงได้ อัญมณี skill นะครับ หรือจะผสมกันเป็นสีรุ้งก็ได้ทั้งคู่นะครับ มันก็เลยยอดนิยมนะสำหรับแปรธาตุนะครับ skill คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าผมตกหล่นต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อไปดู skill แล้วเรามาดูหินกันดีกว่านะครับ หินเนี่ย หินเปล่าก็มีหินที่มีเงื่อนไขก็มีนะครับ นี่มันก็จะมีเงื่อนไข แล้วก็จุดอ่อนเนี่ยก็คือสีที่บอสแพ้นะครับ ถ้ามี2สีก็แพ้ทั้ง2สีเลยนะครับ ถ้ามีสีเดียวก็แพ้สีเดียว แล้วก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะให้เราอ่านนะครับ หินที่ผมไม่แนะนำเลยนะ ก็คือหินที่มันเขียนว่าลดปริมาณการเพิ่มพลังชีวิตนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ คือมันจะ ฮิวไม่ค่อยขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าเจอ 30% นะครับ อย่าไปเล่นไม่มีวันชนะแน่นอนนะครับ คือมันเล่นยากมากนะครับไอหินลดพลังชีวิตเนี่ยแบบนี้ให้ย่อยทิ้งไปเลยนะ ลดปริมาณการเพิ่มพลังชีวิต 30% ฮิวแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ ผมบอกเลยนะ อย่าเล่นเลยนะครับ ก็ย่อยทิ้งไปได้เลยนะ ถ้าเจอหินแบบนี้นะครับ นี่ย่อยไปเลยนะ หินที่แนะนำก็เป็นการเพิ่ม พลังชีวิตนะก็ตรงกันข้ามเลยนะครับหินที่ผมแนะนำก็เพิ่มการเพิ่มพลังชีวิต นี่แบบนี้เลยนะครับเพิ่มการเพิ่มพลังชีวิต 10% ทำให้เราเนี่ยฮิวได้แรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ หินที่ผมจะโซโล่วันนี้เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นหิน263นะครับนี่ แพ้สีเหลืองสีแดงบอสลดความเสียหายจากสีเหลืองไม่ดีแล้วเราก็ต้องใช้สีแดงนะครับ ถูกไหม นะ เดี๋ยวผมเรียกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะ ผมก็เตรียม skill อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ สล็อต ว่างผมใช้เป็นของบีทรูนะผมใช้สีแดงเพราะว่าบอสเนี่ยลดความเสียหายสีเหลืองใช่ไหมเพิ่มคีนะครับเพิ่มการเพิ่มพลังชีวิต 5% เพิ่มความเสียหายจากบอส 21% ฉะนั้นเราอย่าชนดีที่สุดนะครับชนเสียเลือดตกหลุมเสียเลือดถ้าเล่นเป็นปาร์ตี้หลอดเลือดคือหลอดเลือดรวมนะครับไม่ใช่หลอดเลือดเดี่ยวนะเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยนะครับ ตีบอสจะแบ่งเป็น4 phase นะครับนี่คือ phase ก่อนเจอ บอสนะครับนี่ คุกกี้เอยสัตว์เลี้ยงเอยสมบัติเอยยังใช้ ทำงานได้นะครับยังใช้ skill ได้นะครับ อย่าชนนี่เรา ใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่มเลือดเราก็ได้เลือดหลอดเลือดเพิ่มด้วยนะครับนะ แล้วก็พยายามอย่าพลาดขวดเลือดเล็กนะครับเป็นไปได้คือเก็บให้ได้หมดนะถ้าใครตีคนเดียวแล้วยังไม่แม่นด่านแม่นอะไรอย่างงี้นะครับผมแนะนำเป็นนางฟ้านะ เพราะว่าเขามีแม่เหล็กติดตัวเสมอเลยนะครับอาจจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ แต่ก็แลกมาด้วยกับการที่ต้องเสียสล็อตไป1สล็อตเป็น slot heal นะครับของนางฟ้าเองนะก็ไม่ได้แย่นะครับ ถึงแล้วทุกอย่างจะหยุดทำงานนะครับ ต่อไป บอสตัวนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น3 phase หลักๆ phase แรกเขาจะอยู่ข้างหลังเราแบบนี้นะครับ นะ เราก็พยายามเก็บอัญมณีอะไรพวกนี้ไปนะครับ phase ข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยยากนะ เขาก็จะตีทำลายแล้วก็จะพุ่งนะครับ pattern จะมีประมาณนี้แล้วก็ ผีวิญญาณผีเนี่ยให้เรากระโดด1จังหวะนะครับเราก็หลบพ้นแล้วนะครับ กระโดด1จังหวะไปครับกระโดด1จังหวะไปนะครับนี่ นะครับ ก็อย่าตกอย่าชนนะครับดีที่สุดถ้าเลือกตกกับชนผมเลือกตกนะแต่ก็เสียเลือดเหมือนกันนะครับ นะ ก็พยายามนะครับ อย่าตกอย่าชนนะ นี่ครับขวดเลือดอย่าพลาดนะขวดเลือดอย่าพลาด skill heal มาพยายามกดนะครับผมบอกเลยนะว่า มือละวิงนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับว่าบีทรูทเขายิง12ครั้งดอกสุดท้ายเนี่ยเขาติดคีนะแล้วอันนี้มันเพิ่มคีด้วยนะครับ ผมก็พลาดขวดเลือดนะครับก็พลาดการเพิ่มฮิวไปนะ ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยพยายามอย่าพลาดเลยนะครับพอเลือดก็ สำคัญนะครับ ดูครับ skill แปรธาตุเห็นไหมมันก็ได้2สีบ้างได้สีเดียวบ้างก็มีประโยชน์อยู่นะครับนี่ phase ต่อมานะครับเขาจะย้ายมาอยู่ข้างหน้าเราแล้ว phase นี้จะ ยากไหมก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ก็จะมีผีกับตอไม้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะกระโดดหนึ่งจังหวะหลบได้หมดทุกอย่างนะครับผมบอกเลยนะ ก็อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับกระโดดหนึ่งจังหวะแบบนี้นะครับ กระโดดไปครับ นะ ผมก็ชนไปหนึ่งกลุ่มนะครับโอ้ my god เลือดลดโคตรเยอะนะครับ phase นี้ผมว่า สำหรับผมนะไม่ค่อยยากนะครับ ก็กระโดดไปครับ เลือดก็แอบตุ้มๆต่อมๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเราเป็นไปได้อย่าชนเห็นไหมครับเก็บขวดเลือดปุ๊บเลือดเด้งมาแบบโอ้ my god อะดูนะครับนี่ ตรงนี้เป็นการปั๊มเลือดอย่างดีเลยนะครับนะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงพลาดได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าชนนะ นี่ครับเลือดเด้งมาแบบโอ้ my god นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าโซโล่เนี่ยเป็นไปได้ใช้พวกแบบ skill heal นางฟ้าเอยแปรธาตุเอยเชียร์ลีดเดอร์เอยนะครับ จะดีกว่าเนาะ นะครับนี้ แต่ถ้าเล่นแบบทีมก็ต้องดูเพื่อนนะครับเพื่อนขาดแคลนอะไรเนาะ นะครับ ก็ตีไปครับเห็นไหมเก็บขวดเลือดเด้งมาเยอะมากนะครับ มันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะ นี่ครับก็ตีไปเลยนะครับใคร สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามได้หรือใครอยากจะตีบอสนะครับ มาดูไลฟ์ผมได้ผมก็จะพาตีนะครับแต่จะพาตีเท่าที่ไหวนะไม่ได้แบบพาไปติด top อะไรนะครับนะ ตีให้เอากล่องเอากึ่งกันนะครับนี่ ก็จะมา phase สุดท้ายแล้วนะครับ นะ phase สุดท้ายเนี่ยยากนะสำหรับผมก็จะมีลูกไฟแยกนี่ผมขอเรียกว่าลูกไฟแยกนะครับ มีกระบองโผล่มาตอนไหนไม่รู้นะครับแล้วก็ลูกไฟสีฟ้าที่เป็น missile ตามตัวนะครับ phase นี้มีประมาณนี้แต่มันยาก ยากเพราะกระบองนะอยู่ดีๆมันก็มาแบบนี้เห็นไหมไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีอะไรเลยนะครับอยู่ดีๆก็มาเธอโผล่มาจากไหนแบบนั้นเลยนะ นะครับก็ ขวดเลือดถ้าพลาดได้ ก็อย่าพลาดดีกว่านะครับแต่ถ้ามันเฮ้ยฉันกลัวอะไรเงี้ยก็ ไม่เป็นไรนะครับ ลูกไฟก็สไลด์หลบได้กระโดดหลบได้นะครับ เราก็นี่ครับ ก็แอบกลัวอยู่นะครับ ก็พยายามแบบ เก็บเท่าที่เก็บได้ละกันนะครับ เพราะว่าชน phase สุดท้ายก็ไม่ดีนะครับ phase สุดท้ายไม่ควรจะยื้อนะ ควรจะจบให้ไวนะครับ เพราะว่าเคยยื้อไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเยลลี่พลังงานให้เก็บแล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งผีมีทั้งกระบองลูกไฟอะไรมาสารพัดนะครับ นี่ครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ในการตีนะ นี่เลยนะครับ บอสก็ใกล้ตุยแล้ว โอ้ยผมก็ชนยับเหมือนกันนะครับ พอบอสใกล้ตุยเนี่ย นี่ครับ missile แล้วก็นี่ไง ไม่ให้ชนได้ไงโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ว่ากระบองแล้วจะให้เรากระโดดยังไงถูกไหม นะครับ นะขอบ่นหน่อย บอสตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ จบบอสเราได้หินที่มากกว่าแรงตัวเองแน่นอนนะครับ แล้วก็ของอื่นเป็นของแถมนะ ประมาณนี้นะครับ ตีบอสนะก็จะ ประมาณนี้นะครับโซโล่นะเราก็ตีเห็นไหมครับผมได้กล่องสีม่วงนะ แนะนำใครเล่นสายโซโล่เอากล่องระดับ top 10ก็ได้นะ top 10กับ top 5เนี่ยเหมือนกันนะครับ นะแต่อัพ patch มาที่เขาจะให้เลือกผลึกเนี่ยเดี๋ยวเรารอติดตามนะว่ามันยังไงนะครับตอนนี้ผมแนะนำเป็น top 10ละกันนะครับ นะ top 1อาจจะยากหน่อยนะแต่ถ้าใครอยากตีมาตีในไลฟ์ผมได้นะครับผมไลฟ์ทุกวันพฤหัสถึงอาทิตย์นะครับถ้าวันไหนไม่ไลฟ์ก็จะแจ้งไว้ก่อนเนาะนะครับโหมดตีบอสก็ประมาณนี้นะครับถ้าผมตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ